โอ้ผู้เรียนมาแต่ใส่นอนนี่เนาะ
ฟังนะ น่ะตำหนักก็ได้คลิปแล้ว
โอ้ย อันนั้นแม่แม่เห็น
ลงเลย นาทีเดียวอะนะ
นี่ฟัง
โอ้โห
แม่เห็นอันน้ำท่วมบ้านลูกอยู่
ขึ้นอยู่เถอะ
นี่ถ้าเตียงหักนี่ถ้าเตียงหักนี่ได้คลิปเด็ดเลย
เด้อ ฮะ น้ำไหลออกมาตามต่างอยู่
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายโพธิใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ยินไหม น้ำไหลออกมาจากใต้ถุนบ้านตอนนั้นน่ะมวลน้ำโอ้ยกับแม่เห็นเมื่อนั้นแล้วแม่ไปเบิ่งเนาะ
บ่เคยเห็นติเลย
มวลน้ำมหาศาล
มวลน้ำมหาศาลเขาได้สามเป็นแสนบุญเด้อเนี่ยนี่เขาไปถ่ายแค่กดอันนั้นให้ได้อ่ะ
นี่แต่เจ้าละ ฝนตกนอน
นอน
ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
เพื่อนสิไปน้ำน้ำยังโมโหเรื่องอีก
เห็นว่านี่เขาเอาของข่อยไปกินแล้ว
มวลน้ำมหาศาล
นี่
มวลน้ำ
นี่แล้วเนาะ
แต่ก่อนฝนตกมาก็นอนซุมื้อนี่เห็นฝนตกมา
มหาศาล
แลนพัน
ดีใจ
แลน
สอง
วิ่งออกมา
แลนหาฝนสร้างฝ่าบ่พาเพิ่นเนาะ
แลนยายกับแลนนี่นี่ยาย
สร้างฝ่าบ่พาหัวเพิ่นเนาะ
เขาก็อันแล่นไล่เขาเดียวเนาะเขาไม่ได้ไล่โดนบางทีแม่เฮ็ดคลิป
อืม
มวลน้ำมหาศาลอีกแล้ว
นี่เอาเอา
นะครับเขาเอาของเจ้าไปใส่เจ้าจดลิขสิทธิ์ได้แม่ที่หลัง
เจ้าเจ้าว่าไม่ลิขสิทธิ์เขาก็ใส่ได้แล้วเนาะเจ้าไม่ได้จดนี่เขาก็เอาไปใส่ยายก็ใส่น้ำของยายกับพันกว่าอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ <laughs> ของเขาเป็นแสนแต่ของยายพันหนึ่งเด้อ
ดีใจครับ
ฮะดีใจแล้ว
ดีใจครับโอ้ดีใจนะครับโอ้ดีใจ
<laughs> มันไม่เคยมี
เป็นยังไงความรู้สึกที่มาเอาเอาตรงความรู้สึกที่มาจำปาดงรอบนี้ยายสมรรู้สึกยังไงบ้าง
นะ
รู้สึกยังไงเหรอก็ดีใจเห็นเพื่อนๆนะคะเห็นลุงเห็นป้าก็ดีใจนะคะก็ได้มาแล้วสมใจกับ
อืม อืม อืม
เอฟ ซี อยากให้มาแล้วใช่ไหมแต่เอฟ
อืม
ซี กรุณา
เอฟ ซี อาจจะอยากให้มา
ให้มาแล้วแต่ไม่
อืม
แต่ยูทูบเบอร์ที่นี่เขาอยากให้มาไหม
ดูคลิปให้ยายเลย ไม่อยากให้มาเลย
โอ้โหทำอะไรตรงแท้
เขาไม่อยากให้ยายมาแต่ว่าหมายถึง
เออ ไม่ไม่เราน่าจะรู้ตัวนะ
อ่าคือเขาไม่อยากให้มาแต่แม่อยากมา
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ
อยากเจอลุงป้าแต่ว่า
นี่นะคะยายสมรมา
แม่มาให้เอฟซีรู้แล้วแต่ว่าเอฟ
ถึงจำปาดงแล้วนะคะแล้วก็กำลัง
ซี ไปดูคลิปให้แม่ด้วย
จะกลับไปอีกนะคะจะ
อ๋อ
เด้อ
กลับไปกกอกนะ
เข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเค
มาตาม ตามความเรียกร้อง เอฟซี
มาตามความเรียกร้อง
อยาก
เอฟ ซี
ใช่ เอฟซี บอก
ที่นี่เขาเรียกร้องหรือยัง
ที่นี่เขาไม่ได้เรียกร้องแต่แม่มาเองแต่
อ๋อ
เอฟ ซี เรียกร้องว่ายายไปได้สิไปจำปาดงไปได้สิไปจำปาดงพอมาแล้วคลิปเดี๋ยวกับบ่เบิ่งให้ข่อย
อืม อืม อืม
ห้าสิบคนกับบ่เบิ่งโอ้ยแต่ข่อยมากค่ะน้ำมันข่อยพันสอง
ว้าย
แล้วคลิปข่อยมาถึงร้อย
เจะจะมาหาตัวอะไรคะน้ำมันพันสอง
ห้าสิบ เอาไปกลับกับพันสองนี่ลูกแม่เติมมาบ้าน
อืม
โอ
อันก่อนสิ้มากับหกร้อยนี่ข่อยก็เติมมาหันอีกค่ะ
ยเขาไปกลับหาร้อยหนึ่ง อันนั้นเปลี่ยนรถคันใหม่ถอกไปว่า
เออ
น้ำมันพันสองไปกลับ
สามร้อยข่อย
ฮะ
เอ้ยข่อยของของข่อยเหยียบบ้างข่อยข่อยเหยียบว่าสั่นไปกลับหาร้อย
ของข่อย ข่อยเติมมาบ้านหกร้อยบางหันข่อยก็เติมอีกหกร้อยเติมกลับ
ไปครับสามร้อย
ของเจ้าก็แล้วแต่เด้อของข่อยมันสี่สิบกว่า
เจ้านี่เว้าโพดโพ่พะโลอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
อีหลีไม่ได้เว้าเล่น
โอ้ ยผู้หนึ่งเขาเจ้าก็หาร้อยหนึ่งเติมหาร้อยเหลือ
ข่อย
เติมหาร้อยเหลือนะ
ของข่อยเติมมาเมื่อเช้า
เปลี่ยนขั้นใหม่ซะไป
บ่
ถ้ามันเสียสแตกหลายปานนั้นนะน้ำมันน่ะ
มันสิแตกเด้อก็เหยียบเอาเหยียบเอาเนาะ
โอเคนะครับผมกับเว้าหยอกเว้าเหรียญซื้อด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับผมครบแปดนาทีแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวจะเดินไปดูทุ่งนานะครับ
ผมไปวิ่งออกมาแต่พูน
คือไปวิ่งไกลแท้
ไปดูนาที่เคยดำไว้นะทุกคน
ฝากติดตามมาให้ได้เด้อไปเบิ่งคลิป
โอเคครับผม บ่ต้องไปเบิ้งครับผมฝากอันซับนะครับผมยายสมรนะครับ
โอ้ยขอเถอะยายแน่ยาย
อ่ะไปดูทุ่งนานะทุกคน
โอเคครับผม
นาทั้งหมดมีเจ็ดแปลงเนาะนะทุกคนนะครับ นะแปลงที่หนึ่งสองสามนั้นพี่เสือไม่ได้มีส่วนร่วมในการดำนะฮะตอนนั้นยังอยู่ที่ กกอกอยู่นะครับผม พี่เสือนั้นมาเริ่มดำตอนแปลงที่สี่เนาะนะครับ นะพี่เสือจำได้แม่นไหนนะฮะนู่นนะครับแปลงที่สี่นะนี่นะฮะตำแหน่งตรงนี้นะฮะรู้สึกจะเขียวเขียวแน่นๆกว่าเพื่อนเลยนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ นะตอนนี้ก็ นะข้าวก็เริ่มเขียวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะครับ แต่ถามว่ามัน นะมันเขาเรียกว่ามัน มันแตกกอหรือยังก็ยังเนาะนะครับเพียงแต่มันเริ่มโตนะฮะ ข้าวเริ่มโตนะครับ นี่ก็แปลงที่ห้านะทุกคนนะครับ แปลงที่ห้าก็ ดำอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่นะฮะ ดำอยู่ตรงนี้นะครับแปลงที่ห้านะครับตรงนี้นะครับก็เขียวสวยอีกเหมือนกันนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ อ่ะมาดูแปลงที่หกนะฮะนี่นะครับ แปลงนี้นะฮะเป็นที่ เลื่องลือมากนะฮะเนื่องจากว่า มีนักร้องนะครับนักร้องเสียงเพี้ยนนะฮะดำไปร้องไปนะฮะ เขาก็คือจันหอมชาแนลนั่นเองนะครับผม นะพี่จันหอมนะฮะ ร้องเพลงไปประมาณห้าเพลงนะฮะจนเรากลัวจะติดเหลืองนะครับ เราก็นึกในใจเอ๊ะมันจะติดเหลืองไหมโน่มันจะติดเหลืองไหมโน่นะพี่จันหอมร้องเพลงบ่อยเหลือเกินนะครับ นะก็ เป็นแปลงที่ น่าจะ อุดมสมบูรณ์ที่สุดณตอนนี้นะเนื่องจากว่ามีน้ำเยอะนั่นเองครับผมนะครับ สวยจริงๆนะฮะหรือว่ามันจะได้ ฟังเพลงตอนนะพี่จันหอมร้องหรือเปล่าเนาะนะมันก็เลยทำให้ข้าวแปลงนี้ค่อนข้างสวยงามเนาะทุกคนดูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะซูมแล้วนะฮะซูมไม่เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าข้าวแปลงนี้สวยจริงๆนะฮะ นะแปลงนี้ก็มีพี่เสือนะแอนแฟมิลี่นะยายสมร นะครับผมหมวดฟื้นเดอร์นะฮะ ช่างพงนะครับแล้วก็กัปตันนะครับนะที่ดำอยู่แปลงนี้นะฮะ ดำช่วงเช้านะครับนะประมาณครึ่งวันนะครับแปลงนี้นะฮะ พี่เสือมีคลิปปังด้วยนะตอนที่ดำนาแปลงนี้นะฮะ คลิปปังชื่อว่า เมื่อหนุ่มระนองอยากลองดำนานะชื่อคลิปแบบนี้นะฮะ ก็หมายถึงกัปตันนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็แปลงที่เจ็ดนะฮะแปลงสุดท้ายนะครับแปลงใหญ่สุดนะฮะแปลงที่เจ็ดนั้นนะฮะดินจะไม่ค่อยเสมอกันนะทุกคนมุมนี้มีน้ำนะแต่มุมด้านในนู้นนะเป็นโคกนะฮะเห็นไหมครับ น้ำไม่ถึงนะครับ ดินไม่สม่ำเสมอเนาะนะครับ นะแปลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแปลงที่สวยครึ่ง ไม่สวยครึ่งหนึ่งนะฮะทุกคนนะครับ ก็พามาอัปเดตนะนาข้าวลุงพลนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับเร็วๆนี้นะคงจะนะแตกกอนะครับ ตั้งท้องแล้วก็ออกรวงเนาะนะครับ โดยเฉพาะเมื่อถึงนะเดือนพฤศจิกายนนะครับที่นะข้าวจะกลายเป็นข้าวทุ่งรวงทองเป็นทุ่งสีทองเนาะนะครับที่ข้าวเริ่มสุกนะครับ ถึงเวลานั้นนะพอข้าวสุกเราก็จะได้มีโอกาสมาเกี่ยวข้าวร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นทุ่งนาแห่งความสามัคคี ทุ่งนาแห่งความรักนะฮะถักทอสายใยแห่งความผูกพันที่เธอและฉันชาวยูทูบเบอร์สายลุงพล แต่ที่ทุกคนมารวมกันดำนาทำนาอยู่ที่นาลุงพล ก็อย่าลืมนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ สั่งซื้อ ที พี Coffee นะครับ ในนามช่อง YouTube เสือพาไปด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะฮะ นะที่สำคัญคือนะเข้ามาดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้พี่เสือด้วยนะครับผมนะครับ อย่าลืมว่านะรายได้จากยูทูบเบอร์นั้นมาจากที่นิ้วกายสิทธิ์นะของ เอฟ ซี ทุกท่านนะเสกเงินให้เราเนาะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือไลฟ์สดนะฮะดูย้อนหลังอย่างน้อยสักนะสามถึงสี่นาทีนะครับผมนะถึงจะได้ค่าส่วนแบ่งค่าโฆษณานะครับนะหลายท่านบอกว่าดูทุกคลิปเลยนะ แต่ดูไม่ถึงสามนาทีเนาะนะครับมันก็จะไม่ได้รายได้ค่าโฆษณานะครับผม
เสือพาไปจะ
นะตอนนี้ยายสมรก็ไปสำรวจแปลงที่เขาไปดำนาเนาะนะครับ
จะไปดูไร่ดำนา
พี่เสือก็ไปสำรวจมาเรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกคนทุกช่องนะไม่ใช่แค่ช่องพี่เสืออย่างเดียวเนาะนะครับไม่ว่าจะช่องไหนก็อย่าลืมกระโดดไปให้กำลังใจโดยการดูคลิปดูโฆษณาให้เขาด้วยเนาะนะสำหรับคลิปนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ